วันนี้ถ่ายตลอดเลยถ่ายอะไรก็ไม่รู้อ่ะวันเนี้ย
ใครใคร
อ๋อเขียน
ไม่อยากสวยมากอะ
สวยนี่ไม่ไม่ต้องสอนพี่
เออ
ทำทำผมรอ
ดูทำ
ทำผมรอ
เป๊ะมากเป๊ะมาก
ไม่ได้นะตอนนี้ทีมพร้อมมากค่ะนี่เห็นไหม
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่กลางวัน
โอ้
ทำผมรอเหรอคะ
เค้กที่ห้องหอถ้ากินห้องหออร่อยมาก เอาเป็นอะไรแม่เอาแล้วทำไมจะ
แล้วเราก็รอรอมาเรียก
ยังไงตามมาไหมทำผมรอทำผมรอ คืนนี้ค่ะคืนนี้นะคะ
สวย สวยคนเดียว
นางสวยมากสวยแต่หัวตะวันโผล่ไม่ได้นะเธอเราต้องมีโป่งนะคะ
โอเครีบมานะ
แม่เห็นแม่เอาสวยขนาดนี้เดี๋ยวฉันจะต้องไปตีโป่งเลยแล้วเธอ
น้ำหวานจะไปแต่งหน้าเพิ่มค่ะ
ต่อไปฉันจะเป็นนกแก้วลูกขุนทองแล้วนะไม่เห็นแม่ออนสวยมากกูกูไม่สวยออกมาเป็นเขาออกออกมาเป็นนกแก้วลูกขุนทอง
บายทุกคนเจอกันเจอกัน
รักลูกไม่รักนะ ปาร์ตี้เปิดเทอม เรื่องตั้งแต่
ตลอดอะพ่อแม่ฉวยโอกาสเป็นหลอดแบบว่า
ติดสามคนคน
ต้องเป็นแต่งหน้า
ไปก่อน สั่งไปก่อนฉันค่อยตามไป
เจอกันตอนเย็นนะคะที่แม่ลากยาวจนถึงค่ำเลยแม่ แป๊บนึงเดี๋ยวไปอาบน้ำอาบท่าล้างเนื้อล้างตัวกันนะ
เพื่อนถามหาบ่อยมากเลยเนี่ย
ไปแล้วไปจัดแล้วเดี๋ยวรอเรียก
เขามีเขามีใจค่ะ
ได้อยู่ห้องอะไรลูกได้อยู่ห้องอะไร
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ่ายอะไร
ได้ชุดยังคะ
ยังค่ะรอ
แล้วค่ะ รอคิวนะคะค่ะ
เร็วมากค่ะ
ค่ะ แล้วชุดราตรีของแม่คืนนี้ล่ะคะ
เดี๋ยวต้องตีโป่งนะคะ
เดี๋ยวซูมแม่ออนที่เห็นหน้าแม่ออนเด้งมากผมเป๊ะมากค่ะ ผมนางแบบว่าเออคุณนายก็คุณนายค่ะอ่าวันนี้งานงานอะไรคะเนี่ยวันนี้ ปฐมปฐมนิเทศค่ะปฐมนิเทศหมาม้า
ใช่
ค่ะปฐมนิเทศที่รายงานโรงเรียนที่ไรหมาม้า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 จะแบบตื่นเต้นกว่าลูกอ่ะดูบรรยากาศก่อนว่า ดูบรรยากาศโรงเรียนก่อน ดูบรรยากาศโรงเรียนว่าทุกคนทำเพื่อลูกขนาดไหน <laughs> ลางงลางานอ่ามาปฐมนิเทศ มาซื้อชุดให้ลูก น่ารักไหมล่ะ
ที่อื่นเป็นสาระไม่มี ไม่มี
อ่า
สาระของฉันมีเท่านี้ โทรศัพท์ห้ามเอามาแค่นั้นแหละ ให้ใช้แล็ปท็อปนะ อย่าเอา iPad มาใช้ อย่างลูกมันเอา iPad มาทุกวันเลยไม่รู้ทำอะไรกัน
อืม มามา
ถามคอมพิวเตอร์อยู่ไหน ของป้า เอาไว้ที่โรงเรียนเลย ฝากไว้ที่ครูไว้ตั้งแต่
อืม
โอ้ไม่รู้มาโอ้มันหายไปแล้วมั้งนะ นั่นน่ะสิ จัด